สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนมาว่ากับสาวดอยนาแก่คือเก่าเนาะค่ะเอ้ยผู้ใดนี่ ซื้อหยังน้อ ซื้อหยังน้อ อิ่มละบ่ ฮะ อีหล่าอิ่มละบ่ ฮะบุญโชค บุญโชคอิ่มละบ่ ถ่ายรูปนั่นแน่เด้อ โชคอิ่มยัง อิ่มยังอิ่มยังมาเล่นน้ำเนี่ยจับน้ำเนี่ย โอ้ยคือหญิงแขวใส่เด้อ จับแน่ ขอจับแน่ นี่ ขอจับหน่อย ขอพี่สาวดอยจับหน่อย โชคเฮ็ดหยัง หึ โชคเฮ็ดหยัง กินข้าวอิ่มละ ฮะ อิ่มแล้วบ่อยากนอนแล้วบ่โชคอยากนอนบ่ ฮะ